นะเล่าประวัตินะปู่ฤาษีป้อนนมหน่อยครับนะฤาษีป้อนนมนะเป็นตำราของ นะของหลวงปู่แผ้วต้องไปฟังหลวงปู่แผ้ว นะฟังหลวงปู่แผ้วดีกว่า นะนี่ผมบอกตรงๆนะผมชอบอะนะผมชอบฟังท่านพูดนะหลวงปู่แผ้วอะแต่ว่าฟังออกบ้างไม่ออกบ้างแต่ชอบอะนะท่านเก่งนะหลวงปู่แผ้วนี่เก่งความจำดีแล้วก็นะสาระโอ้โหมากมายนะแล้วท่านไล่นี่เข้าไปดูเทปนะท่านไปดูที่ผมเอามาลงมาให้ดูอะนะจะเห็นนะครับท่านเล่านะเรื่องของราศีฮะ ราศีของคนเนี่ยอยู่ที่ไหน นะราศีของคนอยู่ที่ไหนอยู่ที่หน้าอยู่ที่อกอยู่ที่เท้า แล้วท่านเล่าให้ฟัง นะท่านเล่าให้ฟังแล้วก็นะการนะคาถาวันเกิดนะ เรื่องของการนะทำนะเขาเรียกว่าเกิดใหม่ฮะทำเกิดนะท่านทำให้ แล้วก็ใครจะไปให้ท่านทำเนี่ยคุณต้องเตรียมเวลาไว้2 ชั่วโมงกว่า <laughs> 2 ชั่วโมง นะผมไปนั่งนะเขาทำนะเขาทำกันเนี่ยนะลูกศิษย์ไปนะผมไปนั่งแล้วก็เอาเทปอัด2 ชั่วโมงกว่าตะคริวกินนะ ตะคริวกิน 2-3 รอบนะ ท่านโอ้โหแล้ว2 ชั่วโมงกว่าเนี่ยท่านรู้ไหมหลวงปู่แผ้ว2 ชั่วโมงกว่าไม่ติดขัดเลย ท่านพูดแบบไม่ติดขัดเลย2 ชั่วโมงกว่า โอ้ความจำดี นะความจำดีอายุ92 93ความจำโอ้โหสุดยอดมาก นะหลวงปู่แผ้ว ถ้ามีโอกาสไปกราบท่าน นะถ้ามีโอกาสนี่ผมแนะนำเลยถ้าลงใต้นะ ลงใต้ไปพัทลุงนะไปกราบหลวงปู่แผ้วนะ องค์นี้ของจริงอะ องค์นี้ของจริงมีวิชา แล้วคนที่ไปหาเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเปลี่ยนชีวิต นะไปแล้วดีขึ้น นะลองไปดูฮะมีหลายๆคนนะดีขึ้น แล้วก็คล้ายๆกับหลวงนะคล้ายๆเนี่ยเขาบอกเนี่ยอย่างถ้าเป็นพระหนุ่มเนี่ยนะหลวงพ่อเหินเนี่ย หลวงพ่อเหินนะหลวงพ่อเหินนี่นะ เขาเรียกว่า นะใครที่ไปลองไปสัมผัสดูแล้วจะรู้นะครับว่า มีฮะเขาเรียกว่ามีของเป็นพระมีของ นะหลวงพ่อเหินนะ นี่วันนี้เนี่ยท่านพรมน้ำมนต์ให้ผมนะเอาไม้นะไม้ <laughs> ที่พรมน้ำมนต์เนี่ยนะตับโอ้โห นะสะเทือนไปเหมือนกันนะ <laughs> ได้ฮะ ได้นะคือเป็นสิริมงคลเขาบอกว่าถ้าท่านรักใครเนี่ยท่านจะหนักเหมือนกันนะท่านปรับเขาให้เลยนะถ้ารักใครแสดงว่าผมอยู่ในความรักของท่านด้วย <laughs> เนี่ยหลวงพ่อเหินนะหลวงพ่อเหินนะครับสามรุ่น นะสามรุ่นนะที่ Kampeenews ทำประชาสัมพันธ์แล้วปรากฏว่า กระแสมาดีมากนะพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะรุ่นเบญจามหาลาโภ หลวงปู่โต๊ะย้อนยุค ผมบอกให้รุ่นนี้ทำไมถึงได้รับความนิยม ทำไมถึงได้รับความนิยมหนึ่งก็คือว่า พิมพ์เขาสวย พิมพ์เขาสวย เนื้อหามวลสารดีแล้วก็มาถูกจังหวะ มาถูกจังหวะเพราะว่า ได้รับความเมตตาจากวัดประดู่ฉิมพี อนุญาตให้ใช้พื้นที่ในการบวงสรวงกดพิมพ์นำฤกษ์แล้วก็ใช้พื้นที่ในการเสกวัตถุมงคล เท่ากับว่ารุ่นนี้ได้เสกในอุโบสถวัดประดู่ฉิมพีวัดหลวงปู่โต๊ะ ตอนที่หลวงปู่โต๊ะท่านดำรงขันอยู่เนี่ยท่านลงสังฆกรรมสงฆ์ลงสวดมนต์ทำวัดที่โบสถ์หลังนี้ นั้นการที่วัตถุมงคลรุ่นนี้ได้เข้าไปเสกในโบสถ์ถือว่าสุดยอด นี่ นะอยู่ในมือผม นะนี่ ย้อนยุค หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพีเบญจามหาลาโภ นี่ฮะ สวย แล้วราคาขยับต่างประเทศเข้ามาเล่นนี่ครับ นะมาที่ เหรียญมหายัน เหรียญมหายัน หลวงปู่แก้ว สำนักสงฆ์ป่าสมุนไพรเขาไม้แก้วปราจีน องค์นี้ นะองค์นี้ออกธุดงค์ในป่า นะออกธุดงค์ในป่านี่ปัจจุบันเนี่ยเป็นเกจิที่ มีลูกศิษย์ลูกหาเคารพศรัทธาเยอะหลวงปู่แก้ว ลูกศิษย์บอกว่า นะลูกศิษย์เขาเห็นผมเขาบอกนะลูกศิษย์หลวงปู่แก้วเขาบอกนะผมเนี่ย ผมพอจะรู้นะว่าอาจารย์ศรัทธาหลวงปู่แก้วมากเขาบอกอย่างนั้นนะเขาจับอาการเขาบอกเขาจับอาการเขาบอกว่าผมศรัทธาหลวงปู่แก้วมากนะผมก็ศรัทธานะเพราะว่าเป็นท่านเป็นพระปฏิบัติดีนะเป็นพระนะพระสายพระป่านะครับนี่แล้วเหรียญรุ่นนี้เขาทำสวยเนี่ยครับเหรียญมหายัน นี่นะเหรียญมหายันด้านหน้าเป็นรูปเหมือนนั่งเต็มองค์ของหลวงปู่แก้วด้านหลังเป็นอักขระยันนะครับนะทำสวยมาก นะทำสวยมากรุ่นนี้ นะเขาทำเหมือนนะหลวง ปู่แก้ว วัดพวงมาลัยนะครับเนี่ยฮะ นะใครที่อยากมีไว้บูชาก็ลองหาดูอีกรุ่นหนึ่ง ผมพูดไปแล้ว เหรียญบูชาครูพิมพ์จำปี นะพระฤาษีตาไฟรุ่นแรก ของ หลวงปู่แพ้ว นะของหลวงปู่แพ้วเนี่ยครับ ที่มีกระแส นะเราจะเห็นว่า
ไม่จดเลยหนูไลฟ์คนเดียวแล้วแม่จด
สามรุ่นที่ Kampeenews ไปทำประชาสัมพันธ์ มี นะสามที่ <laughs> ที่แรกนะครับนะเสกที่ นะวัดประดู่ชิมพี นะรุ่นที่สองเสกที่ปราจีนนะสำนักสงฆ์เขาแก้วทอง สำนักสงฆ์เขาไม้แก้วนะแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งนะเสกที่สำนักปฏิบัติธรรมบ้านสายหลวงพัทลุงฮะสามรุ่น นะแล้วรุ่นที่มาแรง
ระหว่าง1,600
แรงมากๆต้องยอมรับว่าแรงจริง
เดียวบอก
ๆนะนี่ นะชินราชอินโดจีนหลวงพ่อเหิน ใครอยากได้วัตถุมงคลเดี๋ยวจบรายการนี้ เข้าไปหาดูที่เพจของร้านพระเครื่องเอกคัมภีร์เดี๋ยวทางคุณแดงเขาจะไลฟ์สด กับนะน้องไม้นะครับจบจากรายการนี้นะพิมพ์เข้าไปที่ นะผมไม่ได้จัด นะผมไม่ได้จัดคุณแดงแล้วก็น้องไม้จะจัดรายการต่อจากรายการนี้นะครับเดี๋ยวผมเลิกแล้วเดี๋ยวไปชมกันที่เพจของร้านพระเครื่องเอกคัมภีร์ฮะเข้าไปที่เพจร้านพระเครื่องเอกคัมภีร์นะครับนะเดี๋ยวเขานะเขาจะจัดรายการนะเข้าไปดูวัตถุมงคลได้ที่นั่นนะครับนะคุณวิลานะวิระเนี่ยแหละนะผมเพิ่งเช่าหลวงพ่อสุพจน์มาครับ ตามมาจาก Kampeenews ครับโอ้ขอบคุณ นะหลวงพ่อสุพจน์หลวงพ่อสุพจน์นี่โอ้โห นะสุดยอดนะหลวงพ่อสุพจน์นี่ ผมบอกตรงนะ ผมได้สัมผัสท่านเนี่ยท่านเมตตามากเลย ตอนแรกเนี่ย ผมรู้มาว่าท่านดุ แต่พอเข้าไปจริงๆท่านน่ารักมากเลยนะท่านเมตตาจริงๆหลวงพ่อสุพจน์วัดศรีทรงธรรม อยู่ที่นครสวรรค์กัน องค์นี้น่าจับตามองเพราะว่า นะท่านดังมานานแล้ว นะดังมานานตั้งเมื่อ30 ปีที่แล้วนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยท่านกำลังจะสร้างหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ นะหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ก็เลยนะอนุญาตให้ผู้สร้าง จัดสร้างวัตถุมงคลได้ใครไปขออนุญาต ก็ไปขอดูนะครับ ตอนนี้นะมีที่ไปขออนุญาตแล้ว10 กว่ารุ่น ส่วนจะเปิดตัวเมื่อไหร่นะเดี๋ยวคงจะได้มานำมาพูดคุยในรายการนะครับมีรุ่นไหนบ้างที่น่าสนใจของหลวงพ่อสุพจน์วัดศรีทรงธรรมนะครับวัดศรีทรงธรรม